ก้าแปด เก้า เก้าแปด เก้าเก้า เก้าเก้า เก้าสิบ
เป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด
เก้าสาม
ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
เก้าห้า
เก้าสามยี่สิบเจ็ด
เก้าห้า
สี่สิบห้า
เก้าเจ็ด
หกสิบสามอืม
เก้าแปดเอ้ยเก้าเก้า
แปดสิบเอ็ด
เก้าแปด
เจ็ดสิบสอง
เก้าสอง
สิบแปด
เก้าสี่
เก้าสี่สามสิบหก
เก้าหก
ห้าสิบสี่
เก้าแปด
เจ็ดสิบสอง
เก้าศูนย์
ศูนย์
เก้าสอง
เก้าสิบแปด
เก้าสาม
ยี่สิบเจ็ด
เก้าห้า
สี่สิบห้า
เก้าเจ็ด
หกสิบสาม
เก้าเก้า
แปดสิบเอ็ด
เก่งมาก เก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ด
หกสิบสาม
เก้าแปด
เจ็ดสิบสอง
เก้าเก้า
แปดสิบเอ็ด
เก้า
เจ็ด
เก้าเจ็ดเหรอเก้าแปด
เจ็ดสิบสอง
เก้าเก้า
แปดสิบเอ็ด
เก้าสิบ
เป็นเก้าสิบ
เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเออเก้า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 
แปดสิบเอ็ด
เก้าสิบ
เป็นเก้าสิบ
เก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบเก้า
เก้าสอง
สองอืมหน้าหลังเป็นยังไงบ้างโอเค
เก้าสอง
สิบแปด
เก้าสาม
ยี่สิบเจ็ด
เก้าห้า
สี่สิบห้า
เก้าเจ็ด
หกสิบสาม
เก้าแปด เก้าเก้า เก้าเก้าเท่าไหร่
เอกวัน
เก้าแปด เก้าแปด
เจ็ดสิบสอง
เก้าสี่
สามสิบหก
เก้าหก
ห้าสิบสี่
เก้าสาม
ยี่สิบเจ็ด
เก้าเจ็ด
หกสิบสาม
เก้าหก
ห้าสิบสี่
เก้าแปด
เจ็ดสิบสอง
เก้าห้า
สี่สิบ
เก้าสี่
สามสิบหก